อุ้ย
ยังไง
คลิปนี้คือบอกเลยว่าคลิปนี้คือคลิป recap เรื่องเมดเพื่อนรัก อี พี เจ็ดค่ะทุกค
ถูกต้องค่ะส่วนใครที่ยังไม่ได้ไปดู
น
React ไม่เป็นไรดู Recap ก่อน
ใช่ แล้วค่อยไปดู React เพราะว่ายังไง
ถูกต้อง
recap ก็น่าจะปล่อยก่อน React
พร้อมกันพร้อมกัน พร้อมกั
<laughs> ไม่รู้ฉันพูดไว้ก่อนเพราะว่าบางทีมันอาจจะติดลิขส่งลิขสิทธิ์ไง
น อ่าบ้านนี้เขาใจดีอยู่
อ่า อ้าววันนี้น่ารัก
บ้านนี้น่ารักเลยเรามาทบทวนเรื่องราว อี พี เจ็ด ที่มันเกิดขึ้นก่อนแม่แต่ว่าบอกเลยนะว่าค่อนข้างที่จะพลิกจาก
อืม
อี พี หก มากเพราะ อีพี
อืม
หก happy มาก
อืม
อี พี เจ็ด มันเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
อี พี เจ็ดเปิดเรื่องมาก็คือคู่พี่สิงห์กับคุณหมอโทษเอ้ยน้องสิงห์กับคุณหมอโทษก็คือคุณแม่ที่จับแยกค่ะโดยการเสนอเงินหนึ่งล้านบาทให้ก็คือ
น้องสิงห์กับคุณหมอโทษ ไม่แต่แต่แต่อันนี้ขอนิดนึงกูรู้สึกว่าแม่เขาอะไม่ได้แบบว่าเป็นเหมือนพวกแม่ละครหลังข่าวที่แบบว่าเอาเงินแล้วออกไปจากชีวิตลูกฉันอะ
อืม อืมแต่ใช้วิธีการประนีประนอมนะ
เออเหมือนปณิประนอมว่าแบบว่าเธอพิสูจน์ตัวเองหน่อยสิถ้าเธอคิดว่าเธอคู่ควรอะไรอย่างเงี้ยแต่กูว่าน้องสิงห์อะไปเลย
อืม อืม อืม
เขารู้อยู่แล้วเขาทำไม่ได้นะ
ไม่ไงก็คือถ้าพ่อแม่ไม่ชอบว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าพ่อแม่ไม่ชอบเราเราก็ไม่อยากอยู่ต่อว่ามันอยู่ลำบากนะมึง
ใช่ คือมันไม่แค่แค่ว่าพ่อแม่ไม่ชอบก็แล้วไงกูไม่ได้แต่งกับพ่อแม่กูแต่งกับลูกเขาไม่ได้นะ
อืม มันอยู่ลำมันค่อนข้างจะอยู่ลำบากนะเอาจริงๆนะแต่ก็ไม่ได้แบบว่ามันแล้วแต่มุมมองคนน่ะฉันว่าน่ะ
อืม แต่ก็ไม่ได้ว่าอยู่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ก็ไม่ได้ว่าอยู่ไม่ได้
<laughs> แล้วเขาก็แบบว่าเขาเรียกอันเนี้ยเหมือนแบบว่าคือมันมีสองเวอะหนึ่งก็คือพูดว่าแบบว่าให้มึงไปพิสูจน์ตัวเองมากับอีกเวนึงคือพูดให้แบบสำนึกเลยอะว่าแบบ
เอ ให้คิดได้
เออมึงไม่มีทางคู่ควรกับลูกกูหรอกอะไรเงี้ย
อืม ก็คือมึงทำไม่ได้หรอกจ้ามึงไม่มีทางคู่เอาจริงนะถ้าเกิดว่าเงินหนึ่งล้านบาทอะสมมติว่าถ้าเกิดว่าเป็นมึงมึงจะทำยังไงให้ได้เงินห้าล้านถ้าเกิดสมมติมึงรักเขาจริงๆลูกเขาจริงๆอะมึงได้เงินหนึ่งล้านไปมึงจะทำยังไงให้ได้ภายได้ห้าล้านภายในสามปี
อืม ด้วย ด้วยระยะเวลาแค่สามปีน่ะถ้าจะไปเริ่มนับศูนย์ค่อนข้างยากถ้ามีหนึ่งล้านอยู่แล้วน่ะ
อืม อืม
แล้วก็เอาไปต่อยอดไงแม่อย่างเช่นเล่นหุ้นฮะกฐินกฐิน
เช่น กฐิน อ่าก็มึงบอกไปต่อยอด
อ๋อ ไปเล่นหุ้น
อืม
คริปโต
ยาก
ขึ้นเลยว่าการลงทุนมีความเสี่ยงด่วนเลย
<laughs>
ด่วนเลยกองทุน
เออ
เพราะว่ามีเงินตั้งหนึ่งล้านนะซื้อกองทุนก็โอเคอยู่นะ
อืม อืมผลประโยชน์ได้อยู่อืม
ใช่ไหมแต่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ
ใช่ทุกการลงทุนมีความเสี่ยงโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนค่ะทุกคน
อ๋อไม่ใช่ว่ารับชมเนาะเป็นการลงทุนเนาะ
ทำไม ใช่เป็นการลงทุน
อ่า
แต่ถ้าเป็นฉันฉันก็ทำเหมือนเธอนะฉันไปเล่นหุ้น
อืมเพราะว่าเอาจริงถ้าจะมาพูดว่าเราจะมาเริ่มสร้างแบรนด์ค้าขายเวลาสามปีไม่พอสำหรับห้าล้าน
จริงเพราะว่าทุกการ ทุกรายได้มันต้องมีค่าใช้จ่ายมาก่อนอยู่แล้วถ้าไม่จ่ายรายได้ก็ไม่เข้า
อืม จริง
อืม
แล้วถ้าแบบยิ่งคนไม่มีอ่ะถ้าเกิดสมมติอ่ะอย่างน้องสิงห์อะเขาไม่เอาหนึ่งล้านอ่ะยากอยู่นะที่จะไปไปไปเริ่มอ่ะ
ก็จริง ก็จริง
จะทำยังไงในสามปีให้มีเงินห้าล้าน
ก็กูบอกแล้วว่าบ้านน้องสิงห์เขามีตังค์อยู่แล้วค่ะเขาแค่แบบว่ามาลองเชิงพี่หมอดูค่ะ
อืม แต่จังหวะเงยหน้าขึ้นมาอยู่ข้างบนน่ะ
ตกใจมาก
ตกใจป่ะคือมุมกล้องมันได้มากว่าจะแบบบ้มลงมาล่ะ
จริง จริงก็เป็น feel แบบประมาณว่านี่คือการคุยของเราครั้งสุดท้ายนะคะแล้วก็แมะลงมาน่ะ
อุ้ย พี่แจนแกก็ดูหนังไอ้นี่ไปมากเกินไปป่ะหนังเศร้าอ่ะหนังผี
หนังผี
หนังเศร้าอ่ะ
นั่นแหละ
อ่ะแล้วก็คู่นี้ก็คือคู่เนี้ยเดี๋ยวพักพักอ่ะเขาจะต้องแบบว่าหายไปใช่ปะพี่หมอก็จะ ร้องไห้ไปสมมติสามปีถึงจะกลับมาเจอกันด้วยเงิน ห้าล้าน
แต่กูว่าน้องสิงห์อะรู้ตัวว่าตัวเองทำไม่ได้หรอกแล้วพี่หมอก็จะเกลียดเกลียดค่ะ
อะไรนะพี่สิงห์จะได้
แต่กูยืนเซนนิ้วใส่อยู่
พี่สิงห์จะได้กับน้องเกดเหรอ
ฉันจะหนีบหัวเยโย
พี่สิงห์จะได้กับน้องเกดเหรอ
ใช่
จริงปะเนี่ย
รอได้คือสัสๆมันแย่งขนมฉันกินอ่ะทุกคน
ขอโทษนะฉันหิวมากเลยอ่ะฉันแบบหิวหิวแต่แบบฉันตั้งใจดูนะเมื่อกี้ฉันไม่กินเลยอีคนที่กินเวลา react เนี่ย พี่สิงห์จะได้กับน้องเกดจริงๆใช่ไหม
รอดจมูกกูสัสๆจริงกูว่าได้เพราะว่าถ้าดูแล้วอ่ะคุณแม่พี่สิงห์กับคุณแม่ของน้องเกรดเนี่ยค่อนข้างจะสนิทกัน
น้องเกด อืม
ฉันว่าในการในปัญหาครั้งเนี้ยบ้านน้องเกรดอ่ะไอ้บ้านพี่พี่ทศ
อืม
บ้านพี่ทศอ่ะน่าจะมาช่วยอืม
ช่วย อืมก็คือคิดว่าเขาจะมาช่วยกูก็คิดว่าช่วยแต่ว่าแต่มันจะช่วยได้แบบว่าพี่พี่ทศกับน้องเกดเหรอเขาจะช่วยยังไงอ่ะ
ใช่ ฉันว่าฝั่งเขาก็น่าจะมีอิทธิพลนะเพราะแม่เขาก็อยู่วงการแบบว่าเศรษฐีเยอะเหมือนกันนะ
เฮ้ย feel feel แบบว่าดองกันแล้วฉันจะช่วยเธออย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่น่าจะดองน่าจะเป็นแบบเพื่อนหญิงพลังหญิงช่วยกันน่ะ
อืม
อื มน่าจะเป็นแบบ feel ประมาณว่าฉันรู้ว่าเธอไม่ผิดหรอกจ้าฉันช่วยเธอเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนที่โทรมาก็แม่พี่ทศนี่โทรมาน่ะ
อืม ใช่แม่พี่รถเป็นคนโทรมา
อืมเขาก็น่าจะแบบว่าเห็นใจบ้านนี้อยู่นะเขาก็น่าจะรู้แหละว่าบ้านนี้เขาไม่ได้ทำผิดน่ะ
แต่พูดถึงแม่ที่ไม่ชอบที่สุดอะคือแม่เอิงเอย
ก็จริง
หลงผัวสุดฤทธิ์
ใช่
หลงผัวไม่พอนะขนาดผัวตายไปแล้วอะก็ยังอยากจะเอาลูกกลับไปอยู่โดยที่แบบ
จริง
ทำร้ายจิตใจลูกอะ
แล้วเห็นอยู่แล้วนะว่าผัวตัวเองอะทำอะไรกับลูกตัวเองไว้อะแล้วลูกนั่นนะลูกแท้ๆนะผัวนะเก็บมาเลี้ยงนะจ๊ะบอกไว้ก่อน
อืม จริง คือคนเรามันจะรักผัวกว่าลูกในไส้ได้ไงวะ
ก็จริง
ไม่เคยเห็นคนอย่างเงี้ย
ก็มีเยอะ
หรอ
ก็มีเยอะก็มีเยอะจริงแต่ว่าอย่างน้อยๆลูกตัวเองก็ตัวเองก็คลอดมาเนาะ
อืมก็ต้องรู้นิสัยใจคอปะ
ใช่
นั่นแหละแล้วก็สรุปแล้วก็คือพ่อของเอิงเอยอะตายจริง
อืม
พ่อเลี้ยงนางอะ
ใช่ตอนแรกอะที่เราคุยกันว่าเราคิดว่าเกณฑ์หลงอะเป็นคนทำให้ค่ะไปให้ลุงอะไรนะ
สมคิด
สมคิดไปฆ่าใช่ไหมจริงๆลุงสมคิดอะไม่ได้ฆ่าจ้ะมึงอะสารแหน่ทำไมวิ่งออกจากห้องโอ้โห
อืม ทำไมไปจะหลบเขา
จริง
ตัวมือศัตรูรอบด้านค่ะ
จริงถ้าเกิดว่าไม่วิ่งออกมาจากห้องแต่แรกนะรอดแล้ว
อึ้งหรอจริงปะเนี่ย
กูว่ารอดแล้วถ้าเกิดว่าแบบว่าไม่วิ่งออกมาจากห้อง
เกณหลงเขาจะแค่แบบว่าลบ
ครูใช่แล้วก็ครูให้ลบแค่นั้นเองแล้วก็
อืม ลบนะ แล้วก็อย่ามายุ่งกับเอิงเอยอย่างเงี้ย
เออ ใช่ตัวเองอะสารแหน่ไปตายเองค่ะ
อืม และอันนี้ดูทรงแบบว่าไปใช้แรงงานบนเรือแล้วก็แบบไม่ฟังเขานี่โดนเขาฆ่าปิดปากนี่
หรือไม่งั้นก็อาจจะเป็นแบบว่าไอ้นี่ปะเขาใช้แรงงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงปะพอแบบว่านอนอะไรเงี้ยเออแบบนอนหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าปลุกขึ้นมาทำปะ
เออตายล้มป่วยอืม วายผมน้ำหน้าพวกทำงานยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ต่างจากมึงเลยนะ
เราปะ อ่ะเราคุยกันหน่อยนะสมคิด
ใช่
สมคิดเขาค่ะแต่ว่าลองจริงปะกูสงสารครอบครัวเกณฑ์หลงมากอ่ะมันโดนโยนขี้มากๆเลยอ่ะ
ฉันว่าคนคนนั้นน่าจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่งั้น
เขาบอกว่าเป็นแบบ feel แบบผู้มีอิทธิพลอยากได้อะไรก็ต้องได้นะเขาว่าเยวุฒวุฒอะไรน่ะอาวุธน่ะ
เอาจริงนะ เฮีเฮียวุฒเฮียวุฒ
เออเฮยวุฒเฮยวุฒ
เอาจริงนะถ้าเกิดว่าพ่อของเกณฑ์หลงอะไม่ทำผิดจริงๆนะ ทำไมเขาถึงหยิบยกเอาตรงนั้นอะ
กูว่าทำเผลอๆร่วมมือกันแล้วก็โดนหักหลัง
กูว่าทำโดยที่ตัวเองไม่รู้มึงเชื่อกูปะ
ก็อาจจะให้
ทำโดยที่ตัวเองคิดว่าสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งถูกกฎหมายแต่ว่ามารู้ใช่แต่โดนหลอกทำแล้วเหมือนไอเฮียวุฒอะมันก็เหมือนแบบจับไตได้ละมันก็เลยเอาเรื่องนั้นนะมาขู่เว้ย
แต่โดนหลอก อืมแต่ครูเคยไปได้ยินบอกอะเขาบอกว่าคนรวยคบกันทำธุรกิจด้วยกันอะส่วนใหญ่อะเขาจะแบบว่ารู้ไส้รู้พุงอีกอีกฝ่ายอะ
อืม
แบบว่าถ้ามันมีอะไรตุกติกขึ้นมาว่าเขาเปิดเขาเปิดอีกฝ่ายเลยอะไรเงี้ย
อืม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 
คือเหมือนประมาณว่ารู้เขารู้เราอะมึงเก็ตปะ
ลบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
เออแบบเป็น feel ประมาณว่าเราทำ
แต่แต่ของของเราอะรู้เรารู้เราลบร้อยครั้งเราจะเราแพ้ร้อยครั้ง <laughs> เพราะว่าเราไม่รู้เขาเรารู้เราอย่างเดียว
รู้เราครั้ง เราแพ้แล้วครั้งอยู่แล้วเลย เรารู้เขา เออจริง
<laughs>
นั่นแหละแล้วก็มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของเกนหลงกับเอิงเอยมีปัญหา
ใช
แล้วก็รวมถึงความสัมพันธ์กับน้องเกดด้วย
่ ใช่แต่แต่น้องเกดอ่ะเขาก็พูดถูกนะเขาแบบประมาณว่าคือเอาจริงๆอ่ะเขาเขาคำพูดของเขาอ่ะมันอาจจะดูรุนแรงเว้ยแต่เขาอ่ะก็เหมือนกับ
แต่ความหมายมันถูกต้องถูกไหม
เขาเรียกว่าเป็น feel แบบว่าอยากให้พี่แบบว่ามาดูครอบครัวก่อนน่ะ
อืมอืมอืม
แบบเข้าใจแหละว่าแฟนมันสำคัญแต่ว่ามึงกลับมาแบบช่วยครอบครัวก่อนได้ไหมช่วยกลับมาแก้ปัญหาก่อนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
กูว่าเกดมันคงเป็น feel แบบว่าตัวมันอ่ะไม่ได้รู้เรื่องอะไรหรอก
อืม
แต่พอเรื่องราวมันใหญ่โตมันรู้สึกว่าเฮ้ยเหตุต้นเหตุของสิ่งเนี้ยเป็นเพราะว่าเกณฑ์หลงอ่ะแค่อยากแก้แค้นให้เอิงเอยอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้ละค่ะคุณแม่อย่างเงี้ยมึงว่าไงไหม เขาก็เลยแบบโกรธอ่ะ
อืม
แค่หมดละกินหมดได้ปะ
อืม มึงเหลือสามชิ้นมึงแดกให้หมดเถอะ
โอ้โหถามชิ้นที่อะไรไม่ได้ถามชิ้น มึงแต่ว่าเกณฑ์หลงอ่ะมึงว่าเขาจะทิ้งเอิงเอยปะ
กูว่าไม่ทิ้ง
กูว่าไม่ทิ้งเหมือนกัน
กูว่าเกณฑ์หลงอ่ะคือเหมือนกับพ่อเขาบอกว่าจะไปมาเก๊าใช่ปะ
อุ้ย เก็บไว้เดานะมึงเก็บไว้เดาด้วยนะ
เออโอเคเหมือนพ่อพ่อเขาบอกเขาจะไปมาเก๊าอย่างเงี้ย
อืม
แล้วดูส่งแล้วไม่ทิ้งหรอก
ใช่ไหมกูว่าเขาแบบทิ้งไม่ลงอะยิ่งพอเขารับปากอะยิ่งทิ้งไม่ลง
อืม จริงแล้วเขาเป็นคนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นถ้าเกิดรับปากตบคำรับปากใครแล้วเขาดูแบบว่าทำตามเออ
จะทำอืม ตอนเนี้ยคือตัดตัดเรื่องไปมาเก๊ากับครอบครัวออกได้เลยแล้วก็ตัดเรื่องเอิงเอยจะกลับไปอยู่กับแม่ได้เลย
ใช่ ตัดออกได้เลย
ไม่มีทางเป็นไปได้สองทางเนี้ย
ใช่แต่เรื่องมันจะเป็นยังไงนั้นเรามาเดากันดีกว่าอ่า
เรามาเดาก็แต่ก่อนจะเดาอย่าเพิ่งไปไหนค่ะเราต้องเอากูบอกให้มึงเอาเราต้อง
ไม่เอา มีลูกค้าเข้าเหรอ
<laughs> ไม่ใช่เราต้องซีนประทับใจ
อ่า
อ่า เป็นไงคะคุณแม่มีไหมคะซีนประทับใจใน อี พี นี้
ซีนประทับใจใน อี พี นี้ของฉันมีจ้ะ
เป็นไงคะที่ไหน
ซีนของฉันก็คือซีนของคุณพ่อดอกฝ้าย
อ่า ไม่พูดถึงไม่ได้เลย
อ่าคือเอาจริงนะเป็นกันทุกบ้าน เป็นกันทุกบ้านไอ้ประเภทที่แบบว่าพ่อพ่อแม่ชอบบอกว่ากูไม่เอากูไม่ชอบมึงเป็นเนี่ยนะนะสุดท้ายอ่ะถ้าเกิดว่าสิ่งที่ลูกทำมันดีอ่ะเขาก็เห็นดีเห็นงามด้วยอยู่ดี
อืม
อย่างเช่นแบบอ่าเหมือนดอกฝ้ายเขาคุบกับหมอมีนเนาะ
อืม อืม
เขาไม่ได้ไปพากันไปทำอะไรผิดกฎ
เขาเป็นยูทูบเบอร์ด้านความรักเออเขา
เขาเรียกอะไรกฎหมายเออเขาเป็นยูทูบเบอร์เขา
เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคน
และอีกอย่างหนึ่งเขาคือเขาคือทำสิ่งดีๆด้วยกันน่ะเขาไม่ได้พากันไปเหลวแหลเลวร้ายหรือไปด่าหัวพ่อล่อล่อหัวแม่ใครอะไรอย่างเงี้ยเขาทำแต่สิ่งดีๆอย่างเงี้ยไงเพราะคือเอาจริงนะถ้ารักกันอ่ะคนเรามันรักกันอ่ะมันต้องมีแต่สิ่งดีๆให้กันเว้ยมึงว่าปะ
อืม ใช่อ่ะโอเคอ่ะของเธอพ่อหัวพ่อล่อแม่
ด่าพ่อล่อแม่ ของฉันก็คือเขาไม่ได้ไปประพฤติผิดไม่ดี
อืม
เขาไม่ได้ไปด่าหัวหัวพ่อล่อหัวแม่ใครเขารักกันเขามีแต่สิ่งดีๆให้กันเขาเหมือนกับแบบว่า
อ่า ไม่ได้ทำให้กันเสื่อมเสีย
ยิ่ง ยิ่งยิ่งอยู่ด้วยกันมันยิ่งใช่ยิ่งเสริมกันขึ้นทำแต่ในสิ่งดีๆมันก็ต้องเข้าตาผู้ใหญ่บ้างแหละบางทีน่ะเออ
ยิ่งเสริมอ่า อ่า อืมก็จริงก็จริงไม่แล้วมันเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าบางทีบางครอบครัวเห็นแบบแรกอาจจะรับไม่ได้อะไรเงี้ยมันมั่นก็เป็นเรื่องค่อนข้างใหม่แล้วแบบคนแก่บางคนเขาหัวโบราณอะไรเงี้ย
ใช ใช่ ใช่เอ้าอ่ะอันนี้คือยกตัวอย่างเป็นน้องที่รู้จักคือแบบว่าเหมือนกับพ่อแม่ฝ่ายหญิงอะเขาไม่ค่อยชอบเท่าสักเท่าไหร่
อืม อืม
แต่อยากจะบอกพ่อแม่ฝ่ายหญิงนะคะว่ามันจริงๆค่ะ
ไม่ได้ว่าจะดีนะคะ
ไม่ได้ว่าจะดีค่ะ
งออ๋ออันนี้เราช่วยมันอยู่ปะ
ใช่ช่วยมันอยู่
อ๋อใช่ก็ให้ไปหาดูว่าคนนั้นเราพูดพูดเราพูดถึงใครไปไปเดาเอาเองแต่ว่ากูชอบตรงที่ว่าเขาอะยกประเด็นอันนี้ขึ้นมาที่แบบคอมเมนต์ที่บอกว่าอะไรนะแบบตอนแรกเห็นลูกรักผู้หญิงมันเป็นเวรเป็นกรรมอะคือมันเป็นคำที่คนแก่เขาชอบพูดเขาชอบคิดว่าแบบว่าการผิดเพศมันเป็นเรื่องของเวรกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อ่า อ่า อืมอืม อืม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 
เออกูชอบแบบที่เขาหยิบมาแล้วมันมันทำให้รู้ว่าแบบว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเวรกรรมอ่ะมันเป็นเรื่องของความรักมีอีกหนึ่งคนที่รักลูกเราเหมือนที่เรารัก
จริง
แล้วก็มาดูแลลูกเราแทนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออดีเธอชอบสีนั้นใช่ไหม ฉันชอบซีนนี้ค่ะซีนที่เกณหลงเครียดเครียดมากเครียดมากแล้วเขาก็มากอดเอวน้องเอิงเออ
เออ
แล้วเขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะทำให้เกณหลงผ่อนคลายเองนะ
เออก็ก็ดื่มคาโมไมล์ไปเลยไง
ก็ดื่มคาโมไมล์คั้นคาโมไมล์ไปเลย
คัน
ไม่มึงเห็นน้องเกณหลงเขาเอามือ
คันคาโมไมล์โยโย่
นี่ไหม อะไรอ่ะ
คันคาโมไมล์
ก็เขาเอามือแบบว่าคั้นอยู่บนผ้าปูวัวมึงเห็นไหมที่เขางี้อย่างงี้
อ๋อก็คือมันต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนกรองก่อน
กันกรองไงน้องเกณหลงเป็นค่นคั้นไงเอ่อซึ่งแบบว่ากูอะชอบตรงที่แบบว่าเวลามันเครียดอะไรอ่ะมันมีคนอีกหนึ่งคนที่เรารู้ว่าถ้าเราไปหาเขา
ใช ใช พร้อมจะเครียดไปกับเรา
เราพร้อมจะเครียดไปกับเรา ไม่เรารู้ว่ามีคนอีกหนึ่งคนที่เราไปหาเขาปุ๊บเราหายเครียดแต่เขาเครียดแทน
ใช่
เราจะเครียดเองทำไมในเมื่อคนอื่นมันเครียดแทนเราได้อะค่ะคุณแม่
จริง จริงค่ะ
เออนั่นแหละชอบซีนนั้นแต่บอกบอกเลยนะว่าคู่เนี้ยแบบเวลาจูบเวลา
ใช่
love scene กันนะแม่งแรงมาก เออแล้วเห็นเลยว่าเขากัดปาก
เขาเขาเรียกแทนอะไรตัวเองเป็นอะไรนะ
ลิงกับแมวน้อีย
ม ลิงกับแมวน้อยนี่ลูกหมูกับลูกหมีค่ะ
ลูกหมูกับลูกหมี ลูกหมากับลูก ลูกหมีของเราน่ารัก
มึงเป็นลูกหมูไง
น้องก็เป็นลูกหมูก็ได้
แล้วกูเป็นลูกหมีแทน
ไม่ให้เป็นลูก
ลูกหมีสัญญา
ไม่ใช่ ไม่ให้ค่ะอันนั้นอันนั้นค่อนข้างจะสวย
ก็สวยไง ลูกหมูลูกหมีเยฝ้ายไปเลย
อืม ลูกหมา
มึงมันจะโกรธนะ
อ้าวทำไมอ่ะเป็นลูกหมาน่ารักอะลูกลูกมึงยายฝ้ายอยากเป็นลูกอะไรอะลูกไดโนเสาร์ไหม
มันจะโกรธยิ่งกว่าลูก
มึงอยากเป็นลูกอะไรยายฝ้ายมึงลองคอมเมนต์มาดิยายฝ้าย
เยฝ้ายเป็นนี่ว่าลูกนกไหม
ลูกหนออีอีจิลิส
ลูกนก อีจิลิส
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 เหมือนอยู่นะยายฝ้ายกับอีจิลิสอะ อ่ะไม่เป็นไรเอามาถึงนี่ดีกว่าเดาเดาเดาคิดว่า อี พี แปดจะเป็นไงคะซึ่งบอกเลยนะยังไม่จบง่ายๆเพราะจบ อี พี สิบสอง
อ่าโอเค อี พีแปดของฉันน่ะฉันน่ะคิดว่าขอเดาเลยนะ
มา เราเลยค่ะ
ฉันน่ะคิดว่า อี พี แปดเนี่ยน้องเอ๋ยเนี่ยน่าจะรู้ความจริงมากขึ้นว่าเหตุการณ์มันเกิดจากอะไรเกิดเกิดจากแบบว่าสาเหตุที่ทำไมแม่ต้องมาพาตัวเองกลับบ้านทำไมเกณฑ์หลงถึงเครียดแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ
แล้วทีเนี้ยฉันน่ะคิดว่าเหมือนเอิงเอยอ่ะเขาบอกเขาก็คิดว่าเฮ้ยเรื่องเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องเล็กๆแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่โตระดับชาติแล้วเพราะว่ามันถึงขั้นแบบออกข่าวใหญ่โตถึงขั้นยึดทรัพย์ถึงขั้นแบบครอบครัวของเกณฑ์หลงอะต้องแบบว่าเออออกจากประเทศประเทศไปอยู่ที่ประเทศอื่นเลยอะแล้วเขาแบบน่าจะเป็น
อืม เดือดร้อน
feel แบบประมาณว่าไม่อยากจะรั้งเกณฑ์หลงไว้แล้วเป็นเป็นการที่ตัวเองอะเอาตัวของตัวเองอะออกไปแทนเว้ย
หนีกันหลงไปเหรอ
ใช่หนีเกณฑ์หลงไปโดยที่แบบว่าตัวเองคือตัวเองอ่ะก็สัญญาบอกบอกให้เกณฑ์หลงสัญญากับตัวเองว่าเฮ้ยให้อยู่กับเราได้ไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะเป็นคนที่แบบว่าคอย support เธอเองเราจะดูแลเธอเองอย่างเงี้ยแต่พอถึงช่วงจังหวะนี้คือเขาอะอยากดูแลใน
อืม
part ของเขาในส่วนที่อยากให้เกณฑ์หลงอ่ะออกไปอยู่ต่างประเทศกับครอบครัวเพราะถ้าอยู่ในประเทศไทยอ่ะมันอาจจะถูกจับหรือมันอาจจะมีเรื่องอะไรไปมากกว่านี้
อืม อืม อื
ก็เลยทำการแบบว่าถ้าเกิดว่าเกณฑ์หลงไม่ไปได้เดี๋ยวเราอะไปเอง
อืม
โดยที่การแอบไปข้างนอกแล้ววันที่น้องต้องเดินทางอะหมายถึงเกณฑ์หลงอะต้องเดินทางอะเกณฑ์หลงตอนแรกเกณฑ์หลงอะเลือกที่จะไม่ไปแล้ว
อืม อืม อืม
แต่ว่าน้องชายเกณฑ์หลงอะ
อย่าเกต
เยเกตอะมาที่คอนโดแล้วมาพาตัวพี่สาวไป
อืม อืม บังคับ
ใช่บังคับแล้วก็เหมือนกับเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนเอิงเอยอ่ะไปพอดีน้องก็จะไม่เห็นว่าแบบน้องก็จะพูดว่าเห็นไหมเนี่ยเวลาพี่แบบว่าเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเออแต่เออเขาอ่ะไม่อยู่ให้พี่หรอกทำไมพี่ต้องไปยังไปรอเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอีพีถัดไปของคุณน่าเป็นแบบว่าเนี่ย
ต้องการความช่วยเหลือ อุ้ย อุ้ย เนี่ย อืมสงสารอันเนี้ยถ้าเป็นเวเนี่ยนะกูจะสงสารเนี่ยเกตที่สุด
อืม
คือพยายามเสียสละตัวเองแล้วแต่เอิงเอยก็คือเลือกที่จะไม่จับมือเดินไปด้วยกัน
อืม ไม่จับมือแต่ว่าขอขอเสริมหน่อยนะ
เออ
ว่าที่น้องเอ๋ยหายไปอ่ะไม่ใช่ว่าหายไปเงียนะจ๊ะหายไปจัดการคุณแม่ค่ะ
อืมส่วนของฉันนะคะฉันขอเดาฉันฉันมีเรื่องราวที่ต่างจากเธอ
อืม มา เลิศ
ฉันว่าตอนแรกอะเกณฑ์หลงอะเขาก็จะไปเหมือนเขาเขาอะก็จะไปต่างประเทศอยู่แล้ว
อืม
เป็นเหมือนวินาทีสุดท้ายในการตัดสินใจว่าแบบว่าอุ้ยกูจะไปดีกูจะไม่ไปดีคืออันเนี้ยก็ครอบครัวกูก็เป็นห่วงอีกอันนึงก็คือเอิงเอยกูจะทิ้งเขาอยู่ยังไงวะนู่นนี่นั่น
อืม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 
อาจจะเป็น feel ว่าฝากนะสมคิดดูแลเอิงเอยแล้วก็ตัวเองก็แบบไปก่อนแล้วเดี๋ยวบินกลับมาอะไรประมาณอย่างนั้นอะ
อืม
แต่ว่าจังหวะที่กำลังจะก้าวขึ้นเครื่องปั๊บไปเสร็จแล้วเนี่ยโทรศัพท์ดังเข้ามาค่ะโทรมาจากเฮียวุฒิและบอกว่าเธอจำเสียงนี้ได้ปะ ซึ่งเป็นเสียงของเอิงเอยแต่ไม่ได้ร้องแบบนี้ ก็คือเฮียวุฒิจับเอิงเอยไว้เพราะเขารู้ว่าครอบครัวนี้กำลังจะหนีไปต่างประเทศแล้วมันจะทำให้ไม่มีแพะรับเขาก็เลยแบบว่าอ่ามึงดูแลกันดีนักใช่ไหมพ่อแม่มึงจะไปใช่ไหมลูกสองคนก็จะหนีไปใช่ไหมงั้นกูจับคนสำคัญของลูกไว้ละกันมึงจะได้ไม่กล้าไป
แล้วไม่แน่ไม่แน่ด้วยนะ
อะไรอะ
ไม่แน่ด้วยนะเขารู้ด้วยนะเพราะเขาต้องสืบดิ
ใช่แล้วเผลอๆแม่นั่นแหละจะเป็นคนร่วมมือกับเฮียวุฒิน่ะ
อืม ทำไมเป็นแม่ล่ะ
เอ้าก็แม่เขาบอกว่าเขาจะไม่หยุดเรื่องที่แบบว่าให้การกับตำรวจนู่นนี่นั่นไง
อ๋อคุณแม่ของเอิงเอย
เออคุณแม่ก็
อ๋อเป็นการคือคุณแม่ล่อซื้อเอิงเอยปะ
ใช่กูว่าอาจจะเป็นอย่างนั้นอาจจะเป็นหนึ่งคนที่ล่อซื้อแต่เฮียวุฒิก็คือต้องการให้ครอบครัวเกณฑ์หลงกลับมาได้เลยถ้างั้นอะ
อุ้ย อีพีหน้าแม่ตายได้เลยไหม เออ
แม่ตายได้เลยค่ะ
ใช่
ฉันน่ะรู้สึกว่าเป็นอย่างนี้มันก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เกณฑ์หลงตัดสินใจว่ากูไม่ไปต่างประเทศแล้วกูจะมาช่วยเอิงเอย
อ่ะ เอ้ย
และเรื่องราวมันก็จะวุ่นวายโอละเวงขึ้นชั้นศาลอะไรกันเกิดขึ้นเพราะว่าเขาต้องมารับผิดไง
เออเออเออแล้ว แล้วนะสมคิดเป็นไง
นะสมคิดอยู่กับเกณฑ์หลงแต่พ่อกับแม่แล้วก็น้องไปต่างประเทศ
อื
แบบว่าไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวนะดูแลคุณเกณฑ์เอง
ม อืมแต่ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะน้านะ
งี้ เป็นเพราะคุณเกณฑ์ได้ไหมอย่าโทษนะเลย
อ๋อโอเคเป็นเพราะคุณเกณฑ์ โอเค
ใช่ฉันว่าประมาณนี้ฉันว่าเอิงเอยอะโดนจับเป็นตัวประกันแล้วทำให้เกณฑ์หลงต้องตัดสินใจว่าฉันจะไปช่วยและฉันจะยอมเป็นแพ้รับบาปให้แกเองเฮียวุฒิงี้
อืม ทำไมคะ
เออ
ทำไมล่ะคะ
เออทำไมล่ะคะ
ทำไมล่ะคะ
ทำไมล่ะคะอ่ะโอเคเราก็เดากันประมาณนี้เดี๋ยวเราลองมาดู อี พี แปด
ใช
ไปพ่ร้อมๆกันว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงก็เหมือนเดิมนะคะรู้แหละว่าทุกคนดูกันจบมาแล้วแต่ว่าก็อย่าเพิ่ง
จริง
spoil เราหนักนะเรากำลังแบบว่าไต่ไปกำลังเรื่องกำลังเข้มข้นเลยตอนเนี้ย่
ใช สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆติดตามพวกเราไว้นะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย